สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะสาวจอยร้อยไตร้อยแนวบ้านๆใต้ๆจ้าวันนี้มากินยำขนมจีนจ้ะหรือว่ายำข้าวปุ้นนะคะของทางอีสาน กากหมูจ้ะ ผักกาดหอม พูดถึงเรื่องโควิดนะคะ ตอนเนี้ย ระบาดหนักมากเลยอะ ผักกาดขาวจ้า ข้างๆบ้าน ก็เป็น ก็ติด เราก็ไม่รู้ว่า เมื่อไรวันไหนอะค่ะ จะถึงคิวเรา ก็ต้องข้าวต้องน้ำกันไป ช่วยเลิกกับกูอย่างไปนะคะ ถอยทีถอยอาศัย บ้านใกล้เรือนเคียง ดีหน่อยค่ะว่าช่วงนี้ ถ้าติดอะ คือรักษาที่บ้าน แต่ว่าต้องแยกตัวจาก คนอื่นในครอบครัว ให้เร็วค่ะติดเร็วให้เร็ว คนรอบข้างคนในสังคม คนบ้านใกล้เรือนเคียงต้องช่วยเหลือกันค่ะห้ามทอดทิ้งห้ามรังเกียจกัน ที่ไงเขาก็ยังเป็นเพื่อนบ้านเหมือนเดิม ให้เมื่อใดก็กลับมาขบห้าขบขาสมาคมกันเหมือนเดิม ไม่อยากให้ไปรังเกียจเขา สงสารนะ นึกถึงตอนเราเป็น ถ้าโดนรังเกียจ ความรู้สึกมันจะแย่ กุ้งค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่อีกนานแค่ไหน ต้องปรับตัว ต้องอยู่กับมันให้ได้ หลายคนที่ท้อค่ะ เป็นกำลังใจ เป็นแรงใจให้ สู้ค่ะ สู้กันต่อไป เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น นะคะ คิดในแง่บวก จะทำให้เรามีกำลังใจ สาวจอย อาชีพจริงๆเราก็เป็นแม่ค้าขายของนะคะ ขายอาหาร ขายข้าวมันไก่ ขายก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบค่ะ เพราะว่า เราไม่ได้เปิดให้กินในร้าน ไม่ได้ โดนบังคับ แต่เป็นมาตรการในการป้องกันตัวเราเอง ถ้ามายอดขายดีไหม ไม่ดีค่ะ ช่วงตอน สู้ช่วงที่อืม เปิดกินในร้านไม่ได้ ช่วงนั้นจะขายดีกว่า แต่ก็ต้องทำค่ะเพื่อความอยู่รอด คิดในแง่ดีนะคะ ว่าถ้าจอยยัง สามารถ มีรายได้เข้ามา ในทางกลับกัน บางส่วน บางหน่วยงาน บางร้าน เขาไม่มีรายได้มาเลย ดูเศร้าค่ะ <laughs> มาติดตาม ให้กำลังใจอยู่ไกลๆ คลิปแรกนะคะ ฝากด้วย กด ติดตามให้ด้วยค่ะ เป็นแรงใจ ให้กับสาวจอยสาวใต้ร้อยบ้านๆคนนี้ด้วย ได้สอดแสวงหาเมนู ใหม่ๆอ่ะมากินให้ดูบ่อยๆนะจ๊ะ ตอนนี้ ทาง ภาคใต้นะคะ อากาศแปรปรวน ตอนเช้าร้อนมาก ตอนเย็นฝนตก ปรับตัวโห แย่ บางวันก็ระแวงเหมือนกันค่ะ ติดยังวะ ติดยังวะ พอเริ่มจะคลายคอเจ็บคอ ก็กิน น้ำอุ่น น้ำมะนาว พยายาม หลีกเลี่ยงน้ำเย็น ถ้าไม่จำเป็นนะคะ แต่จริงๆแล้วบางคนจะกินน้ำเย็น เพราะว่ามันรู้สึกว่าสดชื่น ยศ คลิปแรกก็มีเรื่องมีใช่แล้วค่ะ ว่าระเบิดซะเลย ปูด ก็ต้องบอกแค่นี้ค่ะคุณ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มันมาเป็นจุดๆ ไว้เจอกันไหมนะคะ กดติดตามกด subscribe เลย ช่องแซ่บจอยร้อยมันบานค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ มาเดี๋ยวจุดไม่มา กลัว สวัสดีค่ะ